ดีสบายดีสบายดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่ใจนะพี่น้องมื้อนี้เห็นอาจจะหน้าตาแปลกๆหน่อยนึงพี่น้องพาแม่มากินตำแล้วกับหลานเดี๋ยวสิแจ้งข่าวก่อนนะพี่น้องเนาะแจ้งข่าวก่อนก่อนจะมากินนี่เนาะหรือว่าอยากเฮ็ดกิจกรรมยายกับหลานกินนำกันมันจะเป็นลูกอยู่กับครอบกับครัวพี่น้องคือน้องก๊อปปี้นี่สิกลับไปเฮียนแล้วสิกลับไปเฮียนแล้วแม่นบ่ครับ
นี่
แม่น ก็สิได้ไปเรียนละ
เพราะว่า ปีสุดท้ายเนาะ
แม่นแล้ว
ก๊อปปี้ไปเฮียนปีสุดท้ายก็คือถ้าว่าอีกประมาณปีหนึงน่าจะได้กลับมาเนาะกลับมาคันว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็เพราะว่าอันนี้ก็จะเฮ็ดให้หลานอยู่แต่ว่าเวลามันสั้นเกินไปเวลามันสั้นมาแป๊บเดียวก็ได้กลับเนาะก็
แม่นแล้ว
เป็นจังไดรู้สึกจังไดมาอยู่นำบ่าวมาอยู่กับแม่ตู้
ม่วนอยู่บ่
ม่วน
ม่วนอยู่บ่
ม่วน
ได้เฮ็ดกิจกรรมหยังหลายอย่างเนาะแต่ว่าเสียดายเวลามันสั้นเราก็อยากให้หลานอยู่อยู่แต่ว่าเราก็สิเอาเงินให้ทีมงานก็คือเขาก๊อปปี้เขาหนองบัวสวรรค์ก็ซื้อเครื่องซื้อของอีหยังก๊อปปี้คือว่าแล้วมาไกลเพียงแต่ว่าอยากกลับแล้วสิกลับไวๆนี่แหละสิกลับนครหลวง
เมื่อเฮียน
จะได้ก็ถือว่ามากินร่วมพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะมื้อนี้โอ้แก้เสื้อก่อนฮ้อนบรรยากาศก็ดีๆมื้อนี้นะอากาศมันอ้าวอยู่แต่ว่าเรามันอยู่ตามร่มตามหยังสตูดิโอเนาะ
ถามความ ถามความรู้สึกแม่บ่รู้ว่าเพิ่นเคยกินบ่
แม่เคยกินจักเทื่อแม่เนี่ย
เออกินแต่เก่านะยังไม่ได้กินห่มตาห่มหน้าห่มตาลูกหลานแนวนี้
อ่า
เออนี่แหละแม่เราภูมิใจดีๆม่วนชื่น
ภูมิใจดีๆ
ม่วนชื่นเบิกบานลูก
ดีใจเนาะได้กินกับหลาน
ดีใจ อืมได้กินกับน้ำหลานน้ำลูก
ถ้าพี่น้องมักเนาะคลิปแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์พี่น้องเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะคือเฮาได้เงินมาในการเฮ็ดคลิปก็เลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัวหาให้ครอบให้ครัวแหละพี่น้องมื้อนี้สลอยเป็นตากล้องเนาะก็สลอยอดก้อนมื้อนี้ไปพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้องตำอีหยังนี่แม่
อืม อ่ะ กิน
ตำปูม่าเนาะ
ตำหยังแม่
ตำ
ตำหยัง
ปูม้าใส่กุ้งแหน่
ปูมา
เคย
ตำ
ปู
กินบ่แม่
ปูม่าใส่กุ้ง
มาใส่ปู
ปูอัดแหน่
ปูอัดปลา
กินเสพเนาะ
นี่
อืมเสพหลาย
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินน้ำกันเด้อเสพหลาย
มามา
เป็นเพศสิเพศได้บ่แม่
อืมแซ่บ
มันเผ็ดบ่ล่ะ
อืม
ปูม้าหั่นบ่เผ็ดปูม้ามันอยู่ก้อง
อืมแซ่บ
อืมบ่ลองคนเบิ่งบ่มีอันคนเนาะ
เออ
อืม
ลืมเอาบ่วงมาบ่เป็นหยัง
อืม
ใช้มือแหละพี่น้องธรรมชาติที่สุด
ป้าคนกัน
ขอบคุณที่ใจบ่
มันมีแบบพวกกุ้ง
อืมแซ่บ
กุ้งเดี๋ยวมันยัดใส่ไม้เด้อแม่เด้อ
อืม
ไปใส่เลย
อืม
ปูม้านี่มักพี่น้อง แต่ว่า
แซ่บบ่แม่
ถ้าว่าสดบ่มันก็บ่ค่อยสดปานใด
แม่กินเผ็ดบ่ได้ปานใดพี่น้อง
บ่มีแข้วนี่แหม
ปูนกัดปาก
เผ็ดคักขนาด
เผ็ดบ่
เผ็ดเนาะ
บ่ได้สั่งเผ็ดอะ
เผ็ดแห้ง
กลางๆอื้อไว้นี่แหละให้หมดให้แม่งสลายไป
เขา เขาก็ปี้ก็ยังกินเผ็ดไม่ได้
กินแม่กิน
อืมแซ่บ
แบบ
กินแล้ว
พอใจกินประเภทแบบว่าสุกนะบ่ได้กินดิบแบบอย่างแล้วก็เลยลวกสุกๆ
ข้อยบ่มักกินดิบพู้นน่ะ ปะไว้นี่เดี๋ยวหมดมาสลายเด้
โอ้โห
เพราะว่าสิ่งที่เอามามีแต่สิ่งจากธรรมชาติหมดเด้
อืม
กินไม่กินใส่เลย กินคักๆ
มันจะประเภท กินกุ้งก็ได้แม่กุ้งน่ะบ่เผ็ดแม่เอ้ย
อืม แซ่บเนาะ
แซ่บบ่
อืม
ดีใจบ่แม่ได้กิน
ดีใจ
กับลูกก็บ่ปานใดเราได้กินอยู่ตลอดเนาะแต่กับหลานบ่ได้กิน
ก๊อปปี้กินกันไม่ตู้เป็นเทื่อทวิตบ่เนี่ยเทื่อแรกวะ
นั่นล่ะ หาก็ได้กินกับแม่ตู้
เราได้กินกันไม่ตู้เนาะ
ก็ปีเป็นจะได้เวลาแบบ ได้มาอยู่กับแม่แม่ตู้แบบห่างกับแม่สินะบ่เคยห่างกับแม่จักเทื่อเด้
ก็ดี ได้เห็นอิหยังที่บ่เคยเห็น
ฮะ
ได้เห็นอิหยังที่บ่เคยเห็น
มาเห็นอีหยังที่บ่เคยเห็น
เฮ็ดหยังที่บ่เคยเห็นบ่
อ๋อ
บ่เคยมา
มันมากับ
เผ็ด
พี่น้อง
อืมกินเผ็ดบ่ได้บ่ครับ
ได้อยู่นั่นน่ะ
ได้อยู่ในหนึ่ง
เอาเลย
เพิ่นกินพวกปูอัดปูหยังใส่อืมน้ำก็บ่ถือมาเนาะ
อืมเผ็ดแห้ง
ลืมจับน้ำมา
อืม เผ็ดแห้ง
แม่นเจ้าก็บ่ต้องกินอันเจ้านะ
เผ็ดบ่แม่ ข้อยบ่ธรรมดาล่ะ
เจ้ามักบ่แม่
อืม กันเผ็ดอันนี้
อืม
ข้อยบ่ธรรมดาล่ะ เผ็ดอยู่
เจ้าผัดยังน้อย
บ่เกี่ยว เรื่องเผ็ดนี่บ่เกี่ยวคือขอแต่เราเคยกินเนาะ
แม่กินเผ็ดบ่ได้ย้อนฝุ่นกัดปาก
อืม
โอ้ ตายแท้เหรอ อืมแซ่บ
มันปิ้นกับไม้
เจ้านั้นเนี่ยเจ้านั้น เจ้าเคี้ยวมาก เจ้ากินปูนหลายมันกัดปากปากเจ้าบาง
อืม
อ่า
คอเจ้าบางเนี่ย
อ่า
นั่นแหละ
เลิกได้ก็เลิกได้ไหมเอ่ย
อืม
มันบ่แม่นแนวนะ
เลิกไม่ได้แล้ว
เคี้ยวแซดมันก็แม่นอยู่ว่าสำหรับใจเขาเด้อแต่ว่าอาจจะผิดใจผู้อื่นคันข้อยเว้าหรือว่าท่านผู้ชมผู้เบิ่งเนาะสำหรับข้อยนี่ตัวใดที่ตัดได้นี่ตัด
อืม
เรื่องมากนี่สูบบุหรี่คันว่าเราเลิกได้ก็เลิกอันทางที่ดีก็คือเราบ่เฮ็ดตั้งแต่ต้นดีที่สุด
แม่น
ก็เป็นผลดีต่อสุขภาพของเราบ่แม่นอิหยังนะ
อันอันนี้แหละมันเคยแล้ว
เอาก็เคยตอน
มันออกมาได้แล้ว
ทำอิฐเจ้าเคยเจ้าเคยยันหยังด่ะ
เจ็บแค้ว
บ่เกี่ยว
ได้ลูกน้อยตังบิดเนี่ยเจ็บแค้วแห้งละคือว่าแค่แช่แค่แค่แน่
บ่เจ้าคิด
โตเนิงมา
สมัยแต่เก่าเจ้าคิดแต่ว่าเออรุ่นปู่ย่าตานายพ่อแม่เจ้ายังเฮ็ดเจ้าก็เฮ็ดคือพ่อแม่คือพ่อแม่ความคิดในนั้นซื่อๆอะ
เออ
แม่น
ความจริงมันบ่แม่น
อืม
แม่มื้อมื้อหนึ่งคันอดบ่บ่เคี่ยวมื้อหนึ่งนี่อดได้บ่
เลย อดบ่ได้แล้วอันเคยแล้ว
โอ้บ่ได้เลยได้ลูกเอ้ย
เจ้าเริ่มตั้งแต่ทำอิฐเจ้าเริ่ม
ยอมยอมยอมนำลูกแล้วอันนี้
เริ่มแต่ทำอิฐแล้วแหละ
มันเคยเลยเด้ติดแล้วว่านั้นจ้ะ
มันเฮ็ดให้สุขภาพของเราอ่อนแอ
อืม
กินกุ้งหันแม่มันจะบ่บ่เผ็ด
กุ้งนะแม่
ปูม้าหันแบบมันซึมเข้าไปแล้วมันเผ็ดเด้เจ้าจะไปเอาที่หัวมันเนาะโตมันก็มีกุ้งโตใหญ่ๆตุ้ย
อืม
มันเฮ็ดให้เจ้าสุขภาพบ่แข็งแรง
อืม
ๆเผ็ดบ่บ่ใจหึ
ธรรมดาก่อน
ยำหมักทั่วนี่ใส่มันเป็นตาแซ่บ
กดกวาด
อืม
มาแม่ถั่ว
กินบ่ได้
กินใส่เลย
ถั่วกรอบ
เผ็ดแจ่ว
มัน
บ่มีแขวบ่มีแขวยำ
เฮาละ
<laughs>
นี่กับบรุนเอา
บ่รุ่นเอา คือสมสมัยเรายังน้อยเราบ่มีแข้วแม่ยำให้กินได้ อันนี้ <laughs> แม่บ่มีแข้วลูกยำให้กิน แม่กินได้บ่สุดยอดเนาะ
อืม
ความเป็นตาแซ่บบรรยากาศก็ได้
อืมอากาศโปร่งไปอากาศแดดงามโปร่งใส
ปูม้าแซ่บ
ลวกสุกๆเลยเด้
เฮาก็กองอยู่นี่เลย ให้หมดมันมาสลาย
บ่เป็นหยังดอกเป็นอาหารหมด
อืมบ่เป็นหยัง
ก็ได้บุญไปอีก
มันมีแต่ของธรรมชาติ มันบ่มีพลาสติกเด้
แซ่บบ่อ้าย
ครับเผ็ดหน่อยนึง
เฮ็ดอันนั้นก็คือเราไม่ตู้แล้วเฮ็ดกัน
ข้อยนั้นชีวิตข้อยมันถึงว่าอายุข้อยยังน้อยอยู่ถ้าว่าเปรียบเทียบกับผู้ใหญ่ก็ข้อยก็บ่แพ้เขาคือกันเรื่องเรื่องการเฮ็ดเวียกเฮ็ด
กินน้ำไหม
<laughs> ปันหลาน
งาน
แม่แพงลูกกับแพงหลานแพงไผหลายกว่ากันแม่
ซ้ำกัน
บ่
สำคัญ
หลายคนเขาว่าว่าแพงหลานหลายกว่าลูกเด้อ
เออเพิ่นว่าสิในนั้นน่ะเพลงลูกนะใช้มะตาลเพลงหลานใช้มะพร้าว
อืมเขาว่าแบบนั้นเนาะ
มะพร้าวแล้วมันใหญ่
นี่แม่เ
คำสุภาษิต
กว่า
จ้าจับสองมือเดี๋ยวเจ้าดึงเอาไปนี่พุดนี่ตัวนี้แม่เพิ่นบ่ฮู้นี่ดึงแล้วก็ตัวทิ้มนี่ฮะ บ่บ่ทูมาเกือกเกือกทูก็มันสิบ่นั่น จับดึงแล้วก็กินเลย แม่บ่เคยกินพี่น้อง
เคยแต่ลวกอันอื่นบ่ค่อยได้ตำให้เพิ่นกินเพิ่นบ่มักกินตำปานใดบ่แม่นปกติกินอยู่บ่แม่ตำนี่
บ่บ่เคยยังไม่ได้กิน ถ้ากินแต่กินลุธรรมดา ลุลุสู้กินกิน
บ้านเฮามันบ่มีกุ้งใหญ่ครับ คนมักแห้งนี่มักแบบว่าพวกก้ามปูพวกหยัง
แม่แม่กับบ่ใจนี่เป็นประเภทกิน กินดิบบ่ได้ บ่กินดิบเลยนะแม่คือกัน
บ่ให้แม่ยังกินได้ ประเภทลาบตำหยังเรากินมัน
กินได้แน่
ข้อยยังบ่กินหยังเลย
เพราะ คันว่ามันอีกลึกกกัดแล้วก็กินบ่ได้ มาอ่อนมาโนนเนี่ยใครแน่
อืม
เป็นคนที่แปลก ข้อย บ่กินดิบ ไปนำหมู่ก็บ่กินคือหมู่อีก หมู่กินดิบกินหยังได้ บ่กินนะ
เผ็ดแล้วอีแม่ ชาววับชาววับ
เผ็ดแห้งบ่แม่
อือว่าว่าไม่ได้ซื้อเพชรหักแก่นในมาเพชร
เขาตำบ่แลกได้แม่
อืม
ไผสิไปตำแหลก
เออเขาตำแรกโอ้ยจะเผ็ดกว่านี้
นี่ระบบอะไรซื้อ เพิ่งหายนะ
จับมาหมดเลยแม่
อืม
อืมแล้วมาดึงออกมาเลย
บักอันนั้นน้อยๆหั่นเด้ ลูกกระเทาะหั่นเด้บักหำ ใครอยู่หำ
โอ้
อืม
แม่มันไปไส
ไปซื้อเครื่องของอายเอ้ย
คือบ่อีนางเขาโรงเรียน คือจังซี่พี่น้อง ก๊อปปี้ก็สิกลับแล้ว ไวๆนี่แหละ
อีกจักมื้ออีกมื้อสองมื้อนี่นะ
อืม เฮ็ดกิจกรรมก่อน
ก็ปี้ว่าคันว่าบ่บ่กลับง่ายไปนอนป่า
อืม แซ่บเลย
แซ่บบ่
สำหรับคนผู้มักรสจัด
แซ่บ เขาก็ยังว่าแซ่บ
พ่อนี่ก็แล้วเลยบ่มักกินตำปานใดเลยอีพ่อนี่
อืม บ่ค่อยมัก
พ่อก็บ่มักกินตำแม่ก็บ่ค่อยได้กิน อีแม่คันกินเมี่ยงเรากินตำเมี่ยง
ข้อยมักกินส้มข้อย
อีนาง
กินอยู่ก็คือเห็นหลานอีแม่
มันให้เลย
ลืมเอาน้ำมา โอ้เนาะ
เขาก็ไม่ให้
จังซั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวมีแต่ ฝากก๊อปปี้ขึ้นรถ ปีสุดท้ายมเจ็ดบางคนเขาถามไปว่า มเจ็ดถ้าเทียบกับไทยคือมหยังมหก เพราะว่า ประเทศลาวนี่ปหนึ่งฮอดปห้าบ่มีปหกเลย
ก็จบสั้นจบสั้นแบบ
เอ้อ
จบสั้นมัธยม
ตอนปลาย
จบปุ๊บแล้วก็เรียนต่อมหาลัยจังซี่นะ
อืมมเจ็ดก็คือเทียบเท่ากับมหกของเมืองไทยแล้วก็ปห้า ของลาว ก็สิเท่ากับมหนึ่ง โอ้บ่แม่นเด้
เฮ้ยปสี่
มหนึ่งก็สิเท่ากับปหกมหนึ่งสิก็สิเท่ากับปหกเมืองไทยเนาะ
อืม
เขาฮอดปหกเด้ไทยฮอดปหกลาวมีแต่ปห้าแล้วก็มเจ็ด
อืม แบบว่า ไทยมันมีปหกเฮาล่ะปหกเขาเป็นมหนึ่ง
ว่าง่ายๆจ้ะ ตั้งแต่ปหนึ่ง จนฮอดมเจ็ดลาวนั่นระยะเวลาสิบสองปีไทยก็สิบสองคือกัน ตั้งแต่ปหนึ่ง จนฮอดมหกก็สิบสองปีคือกัน
จะเป็นกากราคาได้แล้วล่ะ เด้
ประเทศลาวนั่น เอาอันนี้ เอามเจ็ดมา มาทดแทนปห้าเออมาทดแทนปหก
โอ้ดัง <laughs> ไม่อยู่ใกล้ๆอย่างนี้ล่ะ คือบ่รีบสิก่อเสื้อดีกว่าบ่ไม่มันสิบ่ดังกลกๆบ่เวลาเอาอะนะ
ยิ้มเลยแม่
อืม
ย่ำก็บ่คักแล้วเนาะ
ได้กรอบ
ไอ้ป๊อบกับข้างย่านนะ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ อิ่มละเผ็ด
สุดยอดเนาะ
แซ่บ
กะบัวสวรรค์กะไปโรงเรียน กะถ้าผู้ใดอยากเห็น บรรยากาศโรงเรียนในลาวเนาะ
อืม
ก็สิให้ฝากกล้องไปนำบัวสวรรค์ ให้ถ่ายมาให้เบิ่งแบบ กุ้งมันจะมากินได้อยู่บ่อนนี่ไหมหน่อยหนึ่ง
อืมมีซีมอยู่ทั้งหัว
อืมหน่อยหนึ่ง มันจะมีน้อยหนึ่งอยู่เลยคือว่า
ถามว่าลาวเฮานี่ ถามว่ากุ้งเข้ามาบ่เข้ามาแต่ไทยมาแต่ไทยกับเวียด
มาแต่ไทยกับเวียดพี่น้องอาหารทะเล
บ้านเฮาบ่มีทะเลเด้
บ้านเฮาบ่มีทะเลบ่มีกุ้งแต่เก่าบ่เคยกินเลยนะ เพิ่งเคยกิน อืมเผ็ด
ลากระเพชรล่ะ
เผ็ดก็บ่ปานใดดอก เอาจังสั้นเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังไดเฮาก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้พี่น้อง ถึกใจฝากไลค์ฝากแชร์พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเอ้ย ข้อยกินนี่ยังเสียงจะแหบลงแหบลงข้อยฮู้แล้ว
เป็นหยัง
อันนี้ มันมีกลิ่นออกมาเลยเสียงเขาแหบ
เกี่ยวแหละ
ผักหอม
โอเคพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อไปก่อนพี่น้อง
บา
บ่ใจแม่ก๊อปปี้ขอลาไปก่อนพี่น้อง
ย
บ๊ายบาย
แซ่บหลายเนาะ
แซ่บหลาย